บลู พงศ์ทิวัตถ์ร่วมงานมหกรรมครบรอบ 120 ปีแคเรียพร้อมเปิดตัวแคมเปญ save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียล่าสุดค่ะบริษัทบีกิมแคเรียประเทศไทยจำกัดค่ะนำโดยคุณวรเศรษฐ์ตันติสิริวัฒน์ค่ะกรรมการผู้จัดการจัดงานมหกรรมครบรอบ 120 ปีค่ะพร้อมเปิดตัวแคมเปญพิเศษสุดยิ่งใหญ่ save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียพร้อมส่งต่อประสบการณ์ความเย็นรูปแบบใหม่ค่ะของเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์ 2 ซีรีส์ล่าสุดที่ประหยัดพลังงานโดยภายในงานค่ะยังได้นักแสดงหนุ่มหล่อตี๋อย่างหนุ่มบลู-พงศ์ทิวัตถ์ค่ะที่มาร่วมในงานฉลองมหกรรมครบรอบ 120 ปีของ Air Carrier ค่ะและร่วมเปิดตัวแคมเปญ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier นอกจากนี้ค่ะหนุ่มบลูค่ะยังได้ร่วมกิจกรรมสนุกกับแฟนค่ะพร้อมทั้งร่วมยินดีกับผู้ที่ได้รับเครื่องปรับอากาศของ Air Carrier ในครั้งนี้ด้วยค่ะและหนุ่มบลูค่ะยังได้ร่วมพูดคุยถึงไลฟ์สไตล์ค่ะในการเลือกของตกแต่งบ้านโดยเฉพาะเครื่องปรับอากาศค่ะเจอตัวหนุ่มบลูทั้งทีค่ะก็ไม่พลาดค่ะที่จะขอจ่อไมค์สัมภาษณ์เจ้าตัวถึงประเด็นความรู้สึกค่ะที่ได้มาร่วมในงานครั้งนี้และอัปเดตผลงานละครวงศาคณาญาติค่ะที่เพิ่งผ่านการ fitting ละครไปได้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะและประเด็นที่มีคนอยากเห็นเจ้าตัวค่ะลงเล่นละครซีรีส์วายบ้างงานนี้หนุ่มบลูจะว่ายังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ
ก็วันนี้ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาร่วมงาน แคมเปญกับ Air Carrier ครับผมเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบกิจกรรมที่ดีมาก เพราะว่าเป็นการ save ค่าไฟ ถือว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ผมเชื่อว่ามัน save ค่าไฟไม่พอ save เงินในกระเป๋าแล้วก็ save โลกของเราด้วยครับในส่วนของ Air Carrier ผมว่าจริงๆ คือสวยทุกสีอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าทุกสีมีความโดดเด่น แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็ Air Carrier เนี่ยมีสีให้เราเลือกเยอะมาก ผมว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ ดีใจมากครับผมเพราะว่าจริงๆ คือแฟนคลับได้ของรางวัลเนี่ยผมยังอยากได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆแฟนคลับเนี่ยน่าจะแบบคุ้มแล้วก็ดีใจแทนเขาด้วยที่ได้รางวัลครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ร่วมกัน save ค่าไฟในแบบสไตล์ของตัวเอง หรือว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยก็แค่ใช้ Air Carrier ครับ แค่นี้ก็ save ค่าไฟแล้ว ครับผมบรรยากาศวันนั้นก็เป็นทั้งการ fitting เรื่องวงศาคณาญาติแล้วก็มีการถ่ายเขาเรียกว่า pilot ไปด้วยครับ ก็วันนั้นสนุกมากแล้วก็พี่ๆนักแสดงแต่ละคนก็คือคับคั่งแล้วก็รุ่นใหญ่มาก ก็จะมีอย่างเช่นแบบพี่ต้องเน่ง พี่ดอม พี่ตุ๊กแต่ละคนคือโหสุดยอดมากๆด้านการแสดงครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับ ที่ได้เล่นกับพี่โมมนชนก ชื่อเรื่องว่าวงศาคณาญาติก็พี่โมจริงๆ คือเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็เป็น friendly มากๆ แล้วก็มีอะไรก็คือคุยกันได้เลย พี่โมก็แบบตรงๆ แล้วก็เป็นกันเองครับ ในเรื่องวงศาคณาญาติบลูก็รับบทเป็นอารันครับ อารันเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนกับพี่โมมนชนก ซึ่งพี่โมมนชนกก็เป็นนางเอก ผมก็จะเรียนมาด้วยกันที่ต่างประเทศ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยผมเป็นเกี่ยวกับช่างภาพด้วย เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ เป็นช่างภาพชื่อดังในเรื่องครับอ๋อถ้าในเรื่องของ character ผมเนี่ยก็คือปกติผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องกล้อง หรือว่าเรื่องการใช้กล้องท่าทางอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องมีการไปเรียนรู้หรือแบบสังเกตเพิ่มว่าพี่ๆช่างกล้องเนี่ยเวลาเขาถือกล้องเขาถ่ายภาพเนี่ยเขาทำยังไง เพราะว่าในเรื่องเราเล่นเป็นแบบช่างภาพชื่อดังเลย เราก็ต้องแบบ มี movement ในการถือกล้องในการจับว่าจับยังไงก็ต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่มครับ เรื่องวงศาคณาญาติผมว่าน่าจะได้รับชมประมาณช่วงกลางๆปีหน้าครับ คือเรื่อง Intern in My Heart ครับผม ก็เรื่องนี้ก็เล่นกับพี่คริสหอวังก็กำลังรอ on air อยู่ครับ ผลงานที่ on air ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งรายการครับ ก็คือรายการ Food Truck Battle Season 2 ครับ ก็ออกอากาศทางช่อง 8 ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งครับ จริงๆก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงอันนี้ตอนนี้ผมเพิ่งจบปี 4 แต่ว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่ช่วงปี 1 ถึงปี 4 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมแบบค่อนข้าง เรื่องเรียนมากๆแบบโฟกัสมากๆ แล้วคราวเนี้ย เวลาที่จะรับงานก็จะรับช่วงที่แบบเสาร์อาทิตย์ หรือว่าไม่มีเรียนอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเวลาเรื่องที่รับมาแล้วเนี่ยอาจจะติดคิวถ่าย เวลางานที่ติดต่อเข้ามาก็เลยแบบ อาจจะยังไม่ได้รับเพราะว่าติดเรียนด้วยอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องดูบทดูว่าเราแบบชอบหรือเปล่า ดูบทดูหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ดูว่าคิวได้หรือเปล่า ก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ครับ ก็อยากลองอ๋อก็มีติดต่อมาอยู่ครับ แต่ว่าติดคิว เพราะว่าตอนนี้แบบกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย